เจิน ณิชชาพัณณ์ประกาศโสดสำหรับสาวเจิน ณิชชาพัณณ์ชุนหาวงศ์วสุเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาราผันตัวมาทำหน้าที่พิธีกรและเปิดกิจการเกี่ยวกับสื่อบันเทิงทุกรูปแบบและสำหรับชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของเจินก็ได้เข้าพิธีสมรสกับสุภชัยวิเศษไพฑูรย์ทายาทบุตรหลานตระกูลจิตกิจการชื่อดังของไทยเมื่อช่วงปี 2558 ที่ผ่านมาหลังคบหาดูใจกันอยู่นานและมีแผนว่าจะไม่มีทายาทเจ้าตัวเปรยไว้แล้วว่าไม่คิดจะมีทายาทและไม่พร้อมที่จะมีเพราะว่ารักกันแบบสนุกสนุกกับงานแต่พักหลังๆสามีเริ่มเปลี่ยนความคิดและอยากมีทายาทก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่อยมาแต่เมื่อก่อนก็มีเพื่อนทักอยู่ว่าเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่อยากมีก็จะกลัวสายไปก็เลยมีว่าเรื่องไข่แบบนี้เอาไข่ไปฝากเมื่อก่อนแม่ก็เร่งให้มีหลานแต่เดี๋ยวนี้แม่ทำใจได้และก็เข้าใจว่าเราไม่พร้อมจริงๆโดยเจินก็ได้ให้สัมภาษณ์กันไว้ว่ายังไม่อยากมีตอนนี้ค่ะมีก็กังวลเหมือนกันนะกลัวอายุมากแล้วแล้วจะไม่มีตอนนั้นก็ยังไม่อยากเปลี่ยนใจตอนนี้หรอกคือไม่อยากให้มีตอนนี้ตอนนี้อยู่ก็ดีอยู่แล้วไม่รู้สิเรายังสนุกกับการทำงานอยู่มั้งไม่มีทายาทแบบนี้เหมือนคล่องตัวกว่ายิ่งได้เห็นพี่สาวมีแล้วมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ถ้าเรามีแล้วเราจะไม่สามารถหยุดหรือลาจากหน้าที่นั้นได้เลยซึ่งตอนนี้เรายังไม่พร้อมจะทำหน้าที่นั้นจริงๆเอาจริงๆเจินว่าเจินกังวลและคิดไปถึงอนาคตต่างๆนานาด้วยแหละชีวิตมันจะเปลี่ยนไปแหละนะกลัวว่าทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดีพอพอเราทำไปก็เห็นใจเขาถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่อีกอย่างเจินเองก็ยังอยากทำงานตรงนี้ยังอยากสนุกก็ยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆมีทายาทก็เลยยังไม่ขอคิดตอนนี้แล้วกันค่ะและสำหรับชีวิตส่วนตัวของเจินชื่อเดิมคือวรัญญาเจริญพรสิริสุขเป็นนักแสดงในสังกัดช่องน้อยสีได้เข้าพิธีมงคลสมรสกับแนทสุภชัยวิเศษไพฑูรย์ผู้บริหารเจ้าของฟาร์มกุ้งหลังคบหามานานกว่า10 ปีก่อนจะประกาศโพสต์ล่าสุด